นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเดินทางมายังอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยครับซึ่งเปิดให้ท่องเที่ยวเป็นวันแรก <coughs> ตั้งแต่เมื่อวานนี้และปีนี้ครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมรดกอาเซียนทำให้อุทยานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชาวบ้านร่วมกันจัดงานเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ นายอดิศรเหมธานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่าทุกปีครับจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาติเดินทางมาภูกระดึงกันโดยเฉพาะช่วงที่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ติดต่อกันหลายวันจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็มาพักแรมเป็นจำนวนมากครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจะเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็พักแรมแบบนี้บนยอดภูกระดึงเป็นเวลา แปด เดือนตั้งแต่ตุลาคมปีนี้ครับไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าแล้วค่อยปิดการท่องเที่ยวเป็นเวลา สี่ เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนของทุกปี ขณะที่บนยอดภูกระดึงนักท่องเที่ยวจะได้ชมความงดงามของธรรมชาตินะครับทั้งน้ำตกลำธารทุ่งหญ้าแล้วก็ป่าสนซึ่งสามารถเลือกได้เองว่าจะใช้วิธีเดินเท้าหรือว่าปั่นจักรยานแต่มีสองจุดสำคัญนะครับคือจุดพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณผานกแอ่นและจุดพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักซึ่งนักท่องเที่ยวต่างบอกว่าคุ้มค่าต่อการดั้นด้นขึ้นมาภูกระดึงครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งแล้วครับ
สี่ สี่ครั้งไหม
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีนะ
มาจากที่ไหนอะครับ
จากสมุทรปราการ
อ๋อก็คือตั้งใจเลยกะว่าจะต้องมาเปิดภูตลอดใช่ไหมครับ
ก็ไม่เชิงหรอกแต่ว่าสะดวก <laughs> เวลาว่างพอดีก็ไหนๆก็เลิกดีก็มาดีกว่า
อืมอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวภูกระดึงช่วงนี้ยังไงบ้างอะครับ
อืม เป็นการเดินป่าที่สบายที่สุดในโลกอะ <laughs> ของกินก็
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่สองของประเทศครอบคลุมพื้นที่กว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ไร่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตรสภาพพื้นที่ประกอบด้วยพันไม้นานาชนิดนะครับมีหน้าผาทุ่งหญ้าลำธารแล้วก็น้ำตกรวมถึงอากาศก็หนาวเย็นด้วยครับจึงเป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนในแต่ละปีหวังจะเป็นผู้พิชิตยอดภูกระดึงสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ